จังหวัดยะลา 1 ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ประสบปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนไม่ต่างจากจังหวัดอื่นๆ เช่น ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย ปัญหาเรื่องทักษะการใช้ชีวิต ปัญหาทางสังคม รวมถึงปัญหาหลักที่ต้องเผชิญก็คือ ความไม่สงบในพื้นที่ และนับวัน ปัญหาเหล่านี้ก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในจังหวัดยะลา ด้วยเหตุนี้ทำให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดยะลาจึงเห็นพ้องและจับมือร่วมกันทำงาน โดยมีเป้าหมายร่วมกัน คือการพัฒนาคุณภาพของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะด้านการศึกษา ยะลามีการวางยุทธศาสตร์ที่จะผลักดันให้การศึกษาเป็นวาระของจังหวัด โดยอาศัยครูเป็นนกลไกสำคัญในการที่จะประสานงานกับชุมชนและหน่วยงานในท้องถิ่น เพื่อระดมความร่วมมือในการพัฒนาเด็กและเยาวชนร่วมกันเพราะเชื่อว่าเด็กเป็นศูนย์รวมของพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ใหญ่ จึงน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดความร่วมมือทั้งระดับภาคี ภาคประชาชน และในหน่วยงานของรัฐได้เป็นอย่างดี และหากสังคมเอาเด็กเป็นตัวตั้ง เป็นศูนย์รวมในการขับเคลื่อน โดยใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือ ทัศนคติเรื่องความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมก็จะลดทอนลง พร้อมกันนี้ยะลายังมีต้นทุนสำคัญ คือความร่วมมือขององค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน รวมไปถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ พร้อมทั้งเครือข่ายครูสอนดี ในการพัฒนาและดูแลเด็กจากฐานข้อมูลเด็กและเยาวชนแต่ละคน ตามความเหมาะสม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำไปสู่เป้าหมายให้ยะลาเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ และเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับเด็กและเยาวชน ภายใต้สโลแกน รวมพลังสร้างสุขรุกการพัฒนา ปวงประชาปลอดภัย
การพัฒนาจังหวัดยะลาในปี 56 เนี่ยตั้งเป็นวาระจังหวัด 2556 นะครับ 2 ก็คือ 2 เป้าประสงค์ ก็คือยะลาเมืองน่าอยู่กับยะลาสันติสุข ยะลาน่าอยู่คือ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีกินดีและอยู่รอดปลอดภัย นะครับ5ตัวแรกก็คือ 5 วาระการพัฒนาสังคม 5 ตัวที่ 2 ก็คือ 5 วาระการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้ว 6 ตัวที่ 3 ก็คือวาระสร้างสันติสุข
ซึ่งในส่วนของกลไกในการขับเคลื่อนนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาการเรียนรู้ของจังหวัดยะลา ประกอบด้วยหลายภาคส่วน เพื่อผลักดันให้การศึกษาเป็นวาระแห่งจังหวัด โดยมีการกำหนดแนวทางไว้ 4 ข้อคือ 1. เพื่อระดมความมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน 2. เพื่อสร้างวิสัยทัศน์จังหวัดร่วมกันด้วยการค้นหาปัญหาและต้นทุนทางการศึกษาของจังหวัดยะลาที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชน 3. เป็นการบูรณาการเป้าหมายและทรัพยากรโดยกำหนดร่วมกันของทุกพื้นที่ในจังหวัด และ 4. เพื่อเป็นการวางระบบและมาตรฐานเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของชุมชน โดยมีการใช้บทเรียนจากครูสอนดีทั้ง 149 คนนำมาขยายผลให้ครูทั้งจังหวัด นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับครูปฐมวัย รวมทั้งการพัฒนาจัดตั้งศูนย์เครือข่าย องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เพื่อนำไปสู่เป้าหมายให้ยะลาเป็นศูนย์การเรียนรู้
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ในการประสานงานเป้าหมายสำคัญ ของการทำงานก็คือการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ในระดับจังหวัด ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้หลายๆอย่างนั้นประสบผลสำเร็จ
จังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดขนาดเล็ก แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากจังหวัดขนาดใหญ่อื่นๆ โดยมีปัญหาสำคัญคือการออกจากโรงเรียนกลางคัน และปัญหาของเด็กกลุ่มเสี่ยง จากข้อมูลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้มีการระบุจำนวนของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2554 ว่ามีจำนวนถึง 4,329 คน ในขณะที่เด็กนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนเพียง 1,358 คน สะท้อนให้เห็นว่าจำนวนนักเรียนที่มีแนวโน้มที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีประมาณถึง2เท่าของเด็กที่ได้เข้าเรียนต่อ นอกจากนี้ในจังหวัดอำนาจเจริญยังมีจำนวนของโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คน สูงถึง60% หรือ 156 โรงเรียนจาก 258 โรงเรียน ด้วยเหตุนี้จังหวัดอำนาจเจริญจึงตั้งเป้าหมายในการแก้ปัญหาไปที่กลุ่มเด็กด้อยโอกาสได้แก่ กลุ่มแม่วัยใส เด็กติดยาเสพติด เด็กพิการและเด็กพิเศษ และเพื่อให้ตอบโจทย์กับปัญหาทางด้านการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญจึงได้มีการจัดทำฐานข้อมูลสภาวะปัญหาในจังหวัดที่ถูกต้องขึ้นมาเป็นอันดับแรกก่อน เพื่อที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ปัญหา และขณะนี้ทางจังหวัดก็ได้รับความร่วมมือจากทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเด็กและเยาวชน โดยการสำรวจปัญหาของเด็กและเยาวชน และความจำเป็นพื้นฐานของจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นจะมีการส่งต่อข้อมูลไปให้หน่วยงานที่จะรับผิดชอบดูแล และแก้ปัญหาเด็กแต่ละกลุ่ม ตามแนวทางในการดูแลเด็กและเยาวชนกลุ่มนั้นๆ
ในการจัดการเรียนการสอนของอำนาจเจริญของเราที่เรามองกันอยู่นะครับพูดโดยภาพรวมก็คือว่าเราต้องขจัด ความเหลื่อมล้ำของโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนที่ด้อยโอกาสเนี่ยให้เขามีโอกาสมา ได้รับการศึกษาที่ทัดเทียมกันนะครับประการที่2คือการเตรียมการเพื่อจะรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในเรื่องของการสอนภาษาให้กับเด็กเยาวชนในเรื่องของการสอนทางด้านอาชีพนะครับที่เป็นอาชีพที่ เราเรียกว่าแรงงานฝีมือนะครับตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เราจะดำเนินการในระยะเวลา5ปีต่อจากนี้ไปครับ
นอกจากนี้รูปแบบการพัฒนาการเรียนรู้และการจัดการศึกษาของจังหวัดอำนาจเจริญยังอาศัยพลังความร่วมมือจากภาคประชาชนซึ่งมีการจัดทำธรรมนูญประชาชนคนอำนาจเจริญร่วมกันออกแบบการจัดการศึกษาเช่นการให้ชุมชนมีส่วนร่วมจัดทำหลักสูตรที่ไม่ละทิ้งชุมชนและสามารถประกอบอาชีพในท้องถิ่นได้จริง
อำนาจเจริญเรามีวิสัยทัศน์ เริ่มแรกก็คือประชาคมเข้มแข็งธรรมนูญประชาชนของคนอำนาจเจริญนั้นก็ยังปฏิบัติ ตอนนี้เรากำลังลงสภาองค์กรชุมชนทุกชุมชนนะครับไปชี้แจงให้พี่น้องเข้าใจว่าเราจะจัดการตนเองอย่างไรอย่างสวัสดิการชุมชนอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นธรรมนูญประชาคมของคนอำนาจเจริญนี้ก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาหลายอย่างนะครับ
นอกชนบทเราไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนในเมืองด้วยพ่อแม่ยากจนนะครับด้วยหลายอย่างไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนพิเศษนะนอกเหนือจากวิชาเรียนได้ ทางบจ.เลยเห็นความสำคัญว่าควรจะจัดอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในการศึกษานี้เข้าไปดูแลเด็กเหล่านั้นในการสอนพิเศษให้เขาในช่วงเลิกเรียน 4:30 ถึง 6:30 เป็นประจำทุกวันทำโครงการนำร่องไว้ประมาณ7โลนะครับใช้งบประมาณประมาณ4 ล้านบาทได้ประมาณ
จังหวัดภูเก็ตจากการสำรวจของสถาบันวิจัยรามจิตติถึงสถานการณ์เด็กและเยาวชนรายจังหวัดในปี 2549 ถึงปี 2550 พบว่าเด็กในจังหวัดภูเก็ตมีอัตราการเรียนต่อทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอุดมศึกษาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศโดยมีอัตราการเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอยู่ที่95% และอัตราการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอยู่ที่96% แต่ว่าพบอัตราการออกกลางคันในระดับอาชีวศึกษาสูงที่ผ่านมาภูเก็ตถือว่าเป็นจังหวัดที่ท้องถิ่นให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศถึง2เท่าโดยได้วางเป้าหมายหลักอยู่ที่การพัฒนาคุณภาพและการศึกษาเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง18ปี
ผมยินดีนะครับที่ ภูเก็ตเนี่ยได้เริ่มเคลื่อนจัดระบบการศึกษา โดยจะตั้งเป็นสภาการศึกษาที่ หลอมรวมการศึกษาทุกระดับให้ท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพหลัก จังหวัดนั้นจะเป็นผู้สนับสนุนผู้ปกครอง และดึงทุกภาคส่วนให้มาอยู่ในเวทีนี้ครับภูเก็ตจะมีการจัดการศึกษาที่พิเศษ ต่างจากที่อื่น เพราะเรามีภาคท่องเที่ยวภาคบริการเนี่ย ขนาดใหญ่ ครับและในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะหมุนเร็วกว่าที่อื่น เราเล็กแต่ใหญ่ เราจิ๋วแต่แจ๋ว เพราะฉะนั้นการจัดระบบการศึกษาเนี่ย จะเหมือนเฉลี่ยโดยภาพรวมทั่วไปไม่ได้ จะต้องมีเจ้าภาพที่แข็งขันในระดับต่างๆ มีทิศทางที่ชัดเจน และก็แยกแยะลูกค้า ให้ออกมาชัดเจนครับ และมิติพิเศษที่ภูเก็ตมีก็คือ มีเทศ มีชาวต่างชาติ มีความหลากหลาย มีความซับซ้อน มีความท้าทาย อันนี้ทำให้เราต้องมาสร้างภูมิคุ้มกันกับคนของเราเนี่ยเข้มแข็ง
เพื่อให้กระบวนการทำงานในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จังหวัดภูเก็ตได้เริ่มจัดตั้งกลไกในการพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชนในจังหวัดภูเก็ต โดยเปิดประเด็นแนวคิดเรื่องสภาการศึกษาจังหวัดภูเก็ต ด้วยเห็นความสำคัญของการทำงานโดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อร่วมกันออกแบบการจัดการศึกษาที่ตอบโจทย์คนในท้องถิ่น และเป็นการจัดการศึกษาอย่างประณีตที่สอดรับกับคนทุกกลุ่มภายใต้การสนับสนุนของท้องถิ่น ในการแก้ปัญหาการศึกษา เพื่อที่จะได้รูปแบบของการศึกษาที่สอดคล้องกับจังหวัดภูเก็ตอย่างแท้จริง โดยมีภาคีความร่วมมือกันทั้ง 7 ฝ่ายประกอบด้วย ภาคท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาควิชาการ ภาคราชการ สื่อมวลชน และภาคการเมือง โดยทุกภาคีจะร่วมทำงานอย่างเหนียวแน่นต่อไป
เหตุที่เราคิดตั้ง สภาการศึกษาจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เกิดจากความคิดที่ว่าการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับ ถนนเล็กๆต่างคนต่างเดินครับ ก็คือสายประถมสายมัธยมสายอาชีวะสาย มหาวิทยาลัย เราก็จึงมีความคิดกันว่า เราจะทำยังไงที่ทำให้ จะมีซุปเปอร์ไฮเวย์ที่ เดินไปทางเดียวกัน แล้วไปด้วยความรวดเร็ว นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องระดมคนทั้งจังหวัดภูเก็ตมาช่วยกันทำแล้วล่ะ นะครับ ก็ เป็นความคิดที่เกิดขึ้นว่า ท้องถิ่นต้องลุกขึ้นมาดำเนินการ ทีนี้เรามีข้อสังเกตครับว่าการศึกษาของไทยเนี่ย มันมีปัญหาตรงที่ ไม่มีระบบส่งต่อ ถ้าเรามีฐานข้อมูลที่สามารถ ตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่วันนี้ เด็กภูเก็ตแรกเกิดวันนี้ เด็กเยาวชนในขณะปัจจุบันวันนี้ แล้วสามารถติดตาม ผลการศึกษาหรือการเข้าออกระบบการศึกษาหรือการออกไปทำงานได้ 10 ปีข้างหน้า เคาะดูเมื่อไหร่ก็จะรู้ว่าขณะนี้เด็กคนนี้อยู่ที่โรงเรียนไหนขณะนี้เด็กคนนี้ออกไปนอกระบบหรือยัง ถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้เนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์กับการศึกษาได้มากที่สุด
จากกรณีศึกษาทั้ง 3 กรณี สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจะปฏิรูปการเรียนรู้ด้วยคนของจังหวัดเอง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปจากพื้นที่ และรากฐานของการพัฒนา โดยมีพลังขับเคลื่อนหลัก คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเครื่องมือที่สำคัญในการทำงานคือ 1. การสร้างและใช้ฐานข้อมูลเด็ก หรือฐานข้อมูลมนุษย์ ที่จะทำให้สามารถเดินทางร่วมกันได้อย่างมีจุดหมาย 2. ความร่วมมือจากภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือระดับบุคคลหรือองค์กร และ 3. การเริ่มพัฒนาจากรากฐานของเด็กช่วงปฐมวัย เพราะเป็นช่วงสำคัญที่สุดของชีวิตความเป็นมนุษย์ เชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นคนสร้างทางการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นได้ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัย คือ 1. การทำงานเป็นทีมและมีเครือข่ายร่วมงาน 2. มีแรงทำงานทั้งแรงใจแรงทุนและแรงสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงสนับสนุนจากผู้นำในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด หรือนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ 3. รู้วิธีทำงาน แม้ว่าแต่ละจังหวัดอาจจะมีวิธีทำงานที่แตกต่างกัน แต่จุดร่วมกันของวิธีทำงานที่เด่นชัด คือการพัฒนาคุณภาพคนข้ามรุ่น ซึ่งสำคัญมาก โดยต้องเริ่มจากครอบครัว ชุมชน จังหวัด เพื่อให้เป็นประเทศไทยที่น่าอยู่ในโลกที่สงบสุข